มีรถมาว่ะ โอ้โห รถพลิกคว่ำเอาละครับก่อนรับชมคลิปทุกคนผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องผมนะทุกคนขอบคุณมากครับเอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมยินดีต้อนรับสู่เกม Euro Truck Simulator สอง นะครับทุกคนก็มาเล่นในโหมดออนไลน์นะวันนี้นะครับทุกคนโอเคไหม ก็ผมเลือกเป็นรถ Mercedes-Benz นะทุกคนยี่ห้อโคตรหรูเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวเราเลือกจ็อบกันแล้วกันนะ อ่าไป ก็คือโหมดออนไลน์นี่ครับสามารถที่จะเจอเพื่อนๆเราได้นะครับในนี้นะ วันนี้ก็เป็น Mercedes เหมือนกันนี่หว่า Euro Goose โอเคอันนี้ส่ง สามพัน นะครับ สิบแปด ไมล์เอ้ย สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ทับไมล์เหรอก็คือสิบแปดยูโรใช่ไหม โอเค เอาอะไรดีนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะโอเคไปแค่อันนี้คือผมอยู่ที่ United Kingdom นะทุกคนก็คืออังกฤษนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะรับงานตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็จะไปตรงนี้เนาะ โอเคไปที่กิฟฟี่นะครับทุกคน ไปลุยเอาละครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าตรงนี้นะจะเป็นเพื่อนๆเรานะทุกคนเนี่ย Google อะไรนะดูดิอันนี้คือคนเล่นจริงๆนะท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมเขามาทำงานกันที่นี่เยอะจังดูสิ เต็มเลยนะนี่คือคนเล่นจริงๆนะครับทุกคนเห็นได้จาก จี พี เอส นะจะเป็นจุดสีฟ้านะครับนี่คือคนเล่นจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทักทายเขาหน่อย เปิดไมค์ไม่ได้นะทุกคน <laughs> โอเคปะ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  แล้วเราต้องแบบว่าขับให้สมจริงนะทุกคน ส่วนใหญ่ฝรั่งเล่นใช่ไหมดูจากชื่อก็รู้นะครับ โอ้ยนี่คันนี้ก็ขับ Mercedes-Benz เหมือนกันท่านผู้ชม ผมของผมก็เป็น Mercedes-Benz นะ โอเคเขาถอยหลังให้เราละ หรือเปล่าวะ เฮ้ยอย่าชนเด้อ เฮ้ยเขาผ่านเราไปได้เว้ย โอเคมาตรงนี้มันเป็นที่ Ghost ใช่ปะ Ghost Mode ท่านผู้ชม คือเราสามารถวิ่งผ่านกันได้นะครับแต่ว่าข้างนอกเราสามารถที่จะชนกันได้โอเคเข้าใจแล้วครับ โอเคขนอะไรมาวะโอเค รู้สึกว่าจะเป็นพวกอะไรวะโพสเพชรเหรอ อุ้ยอ๋อลืมไปว่าเป็น Ghost Mode ท่านผู้ชม ขับเข้ามาเลยแล้วกันนะมันรอกันนี่หว่าสงสัยเขาเล่นด้วยกันนะท่านผู้ชม โอเคโอเคนั่นก็มีอีกคันนึงนะเห็นไหม ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนคนส่งของด้วยกันเนาะ โอเคผมเรียกคนเดียวก็เนี่ยคนเดียวนะออนไลน์ก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเค เราจะทำงานหาเงินนะเพื่อที่เราจะไปซื้อรถนะครับทุกคน โอเคเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับอ่าไปได้เลย อ่าเขาน่าจะจอดรอกันเนาะ รู้สึกว่า <laughs> ถนนมันไม่เหมือนอเมริกานะท่านผู้ชมถ้าเป็นอเมริกานะครับมันจะ มันจะโอเคกว่านี้ผมว่าผมชินกับอเมริกาไปแล้วท่านผู้ชม โอเคคราวนี้ความสมจริงเนาะ เกมนี้ ก็คือเราห้ามขับเกินกี่กี่อ่ากี่ไมล์วะเก้าสิบไมล์นะครับเขากำหนดไว้ตรงเข้าเซิร์ฟเวอร์เนาะ โอเค อ่าต้องขับแบบมีมารยาทคน จะมาขับแบบตีนผีแบบอเมริกาไม่ได้นะครับที่เล่นผ่านๆมานี่คือเหี้ยจัดเลยนะ ขับรถได้กวนตีนมาก เฮ้ยแต่ต้องบอกว่า ไอออนไลน์เนี่ยคือมันจะไม่มีรถชาวบ้านมาขับนะมันจะมีแต่รถคนที่ออนไลน์เท่านั้นนะที่จะเห็นกันได้นะครับซึ่งถามว่าดีไหมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะก็คือถ้ามีรถคนคันอื่นด้วยผมว่ามันน่าจะแบบมันจะดูไม่น่าเบื่อเข้าใจไหม เออมันจะได้แบบว่ามีรถวิ่งผ่านด้วยนะครับข้างหน้านะเห็นตรงให้ทุกคนมองที่ จี พี เอส นะจะเห็นจุดสีฟ้านะครับนั่นคือคนเล่นจริงๆนะโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปหาเขากันเราจะไปขับกับเขากันนะครับ โอเค รู้จักผมน้อยไปแล้วขับในอเมริกาก็ขับมาแล้วนะครับในยุโรปมันจะไปยากอะไรนะ โอเค ขออย่างเดียวรถจากควบเลยเพราะว่า ในในอย่างนี้นะมันมันชอบแบบโค้งโค้งแบบโค้งจัดอะ โค้งหักศอกมาก โอเคค่อยๆนะเพราะว่ามันต้องสมจริงนิดนึง อ่าเฮ้ย ยังไงเดี๋ยวดูนะครับว่าเขาขนส่งอะไรกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีรถสวนเรามาคันหนึ่งนะ ยังไงส่งน้ำมันปะวะ ทักทายเขาหน่อย เออไปนู่นแล้วนะไม่ไม่โหไม่ทักทายกันเลย โอเคครับมีคันหน้าอยู่ข้างหน้านะครับ เขาจอดอะไรวะเขาจอดรอเพื่อนแน่เลยไหมเขาก็จอดทำอะไรสักอย่างนะครับ ทักทายเขาได้ไหม บีบแตรเขานะครับเขาก็รู้นะครับใช้หน้านะครับทุกคนคนจีนแน่เลย โอเคมันส่งอะไรวะน่ะส่งไม้เหรอ เขาจอดรอเพื่อนเออเขาน่าจะจอดรอเพื่อน ตรงนี้อ๋อตรงนี้ออกไฮเวย์ใช่ไหมโอเค ขับไปนะทุกคนหน้ามีรถผ่านไปสองคันแล้ว ผมเฮ้ยผมวิ่งเลนขวาเลยแล้วกันนะ ทักทายเพื่อนยากนะครับ สูบน้ำมันเนาะดูดิ เอ้ยนี่เขาก็บีบให้เราเห็นไหม วิวิเบรกกันเบรกกันโอเค เดี๋ยวซ้ายท่านผู้ชม โอเคผมจะขับแบบระมัดระวังที่สุดนะเพราะว่าผมโค้งหลุดโค้งมาหลายรอบแล้วคือรถคว่ำหลายรอบแล้วกับ อี แมป เนี่ย โอเคครับเบรกลมก่อน โอเคโอเค เข้านี่นะครับ ไปเชฟฟิลด์นะครับก็คือไปที่เราจะไปกันนั่นเองนะครับ โอเคเรียบร้อย ทางเข้าหมู่บ้านใช่ไหม โอเคผมต้องขับเลนนี้ อ่าโอเค เฮ้ยตอนนี้เงินติดแล้ว <laughs> สองหมื่นสองพันยูโรเฮ้ยสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบยูโรเลยเหรอวะ ชิบหายแล้ว พอดีผมรถคว่ำบ่อยอย่างที่บอกไปนะคือยกเลิกงานไป สามสี่ งานนะเออเพราะรถคว่ำตลอดเลยไม่ก็รถติดบั๊กนะผู้ชม เงินติดลบโคตรเยอะ ทำงานกี่กี่รอบวะเนี่ยถึงจะได้คืน ครับชิวๆครับไปชิวๆไปเนาะเรายังไงเราก็มีรถใช้อยู่แล้ว ดูสิครับทุกคน ขับขึ้นเขานะครับ ถ่ายรูปไม่ได้เหรอ before อ๋อ โอเคโอเค ผ่อนนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้มีปั๊มน้ำมันนะผู้ชมไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำมันด้วยเด้อ มันจ่ายมันก็จ่ายได้แหละแต่ว่าเงินมันจะติดลบเรื่อยๆนะครับทุกคน Service อีกสองร้อยนะครับสองร้อยไมล์หรือเปล่า ไม่ใช่มั้งไม่สองร้อยไมล์ก็บ้าแล้ว ตรงนี้ป่ะอ่าตรงนี้แหละ ไม่ต้องเติมหรอกน้ำมันเต็มถังนะครับ โอเคตัวนี้จำกัดความเร็วอยู่ที่ห้าสิบนะผมขับเท่าไหร่แล้ววะ ก็ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้แปดสิบกว่าเลยเหรอ วิขับเกินความเร็วเขาอะ ตรงนี้ไม่มีรถสวนนะครับก็ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เราไม่เจอเพื่อนเราเลยนะผู้ชมครับ คือเซิร์ฟเนี่ยคนเล่น สองพัน นะเว้ย สองพัน กว่าคนแต่ว่ามันกระจายไปทุกพื้นที่นะครับมันมี United Kingdom มันมีมันมีทุกยุโรปอะยุโรปนี่คือสหภาพยุโรปใช่ไหมก็จะมีทุกประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นเยอรมันนู่นนี่นะครับโปรตุไม่ใช่ดิโปแลนด์ อังกฤษนะครับอิตาลีอะไรต่างๆนะเขาน่าจะกระจายกระจายกันไปเนาะ สองพัน กว่าคนเนี่ย ซึ่งในอังกฤษผมไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเล่นกันเยอะหรือเปล่านะครับ อ่าขนส่งไปนะครับทุกคนชิวๆเนาะ โอเคเดี๋ยวก็ถึงนะครับ อ่าไม่มีคนเลยนะขับโคตรชิลโคตรสบายครับไม่มีรถมาเลย ก็คือคนถ้ามาขนของกับเพื่อนน่าจะสนุกเนาะ ขับชิวๆขับชิวๆ โอ้ข้างหน้านี่โค้งเยอะมากท่านผู้ชม ผมผ่อนก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวรถพลิกแน่นอนถ้าเราโดดโค้งแบบเร็วๆนะครับ โอ้ดูดิโค้งแบบเฮี้ยมากเฮ้ยเราเจอคนหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ลงแมปแล้วนะ โอเค โอเคเข้าที่ลอนดอนแล้วทุกคน เบรกไม่ค่อยอยู่เลยเด้อ โอเค เอาเฮ้ยมันหายไปไหนละ ดูจากแมปไปแล้วนะ ไปครับลุยต่อทางโค้งเยอะมาก นี่คือชนบทของเขานะผู้ชม ไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะมีแต่พวกต้นดอกไม้นะครับดูคล้ายๆกับเมืองแฟนตาซีเลย แต่ก็สวยดีเฮ้ยมีรถมาว่ะ โอ้โห แล้วมันพลิกคว่ำ ไอ้บ้า ทำไมเป็นงั้น มันขับเร็วเกิน โคตรขำอะขับมาโคตรไว มันออกกันอยู่สองคนมานะดูดิทุกคน เฮ้ยมันเป็นอะไรปะวะ รถมันพลิกคว่ำนะท่านผู้ชม ผมบอกแล้วมันคว่ำบ่อยนะรถอะโอเคมัน spawn กลับไปแล้วท่านผู้ชม เราเจอคันหนึ่งก็อยู่นั่นนะโอเคครับดำเนินขับมาเรื่อยๆนะครับรู้สึกว่าจะมีคนมาอีกนะท่านผู้ชมครับผมรู้สึกว่ามันจะจะคุยกันได้นะแต่ว่าเรากดตรงไหนนะครับ โอเคไหนบีบแตรดิ ได้ยินป่ะนะ เฮ้ยรถมันสวยว่ะ โอเค โอ้ผมต้องบอกเลยขับที่นี่มันทางเลี้ยวเยอะมากนะท่านผู้ชมไม่มีไม่ค่อยมีทางตรงเลย แล้วต้องผ่อนตลอดนะประเด็นคือรถคว่ำหลายรอบแหละ ก็ขับมาสักพักนึงก็ไกลอยู่นะแล้วก็ผมก็แวะจอดถ่ายรูปด้วยนะทุกคน มัน <laughs> เลยช้านิดนึง นะครับโอเค ไอ้ถ่ายรูปไป ที่จริงมันถ่ายไม่ได้นะมันต้องจอดรถก่อนนะแต่ว่าผมมีโปรแกรมอัดมันสามารถถ่ายได้นะครับ โอเค ครับรูปสวยๆท่านผู้ชมโอ้อย่างสวยครับ เฮ้ยดูข้างหน้าด้วย <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบทุกคนนะครับขับรถไปถ่ายรูปไปนะครับถ้าไม่เซียนพอนะ <laughs> นะถ่ายรูปไป โชว์ อุ้ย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  โอเคเริ่มเจอนาท่านผู้ชมที่ปลูกผักเนาะ ผมว่ากระจกตรงนี้ออกไปนะเพื่อความสมจริงนิดนึงเนาะเราก็ดูกระจกเพียวๆเลย โอเคเดี๋ยวผ่อนแป๊บนึง ถนนโล่งนะครับขับเร็วยังไงก็ได้นะแต่ว่า รถคว่ำ <laughs> เรามีไอ้เบกี้เป็นตัวอย่างนะท่านผู้ชม โอเค เข้าทางนี้ได้ใช่ไหม ถนนอย่างแคบอะดูดิ โอ้โหตายตาย โอเค ถึงรถมันจะใหญ่นะแต่ว่าถนนแค่นี้มันก็สามารถไปได้นะครับมันต้องไก่ดีเนาะแค่เจอเพื่อนอีกแล้วจ้าข้างหน้าเรานะครับทุกคนบีบแตรหน่อย เนี่ยได้ยินเสียงแตรเราไหม โอเคโอเคเดี๋ยวผมดู จี พี เอส ก่อนนะ เราเจอเพื่อนร่วมทางก็หลายคนแล้วนะครับเมื่อกี้นะตอนที่ผมปิดอัดไปนะครับ เฮ้ยเราเจอแล้วท่านผู้ชม เราเจอแต่พวกสวนทางนะเราไม่เจอแบบไปทางเดียวกันเลย เออทักทายไปหน่อย โอเคลดความเร็วนิดนึง ข้างหน้าเรารู้สึกว่าถึงแล้วท่านผู้ชม โอเค อ่า speed camera ประสบจริงๆนะ speed camera นี่ โอเคโอเคถึงแล้ว นี่คือเล่นออนไลน์ครั้งแรกนะท่านผู้ชมนี่ไงน่าจะเป็น test speed camera นะครับ โอเคถึงเมืองที่เราต้องมาส่งของนะเนาะ โอเคครับห้ามเกินสามสิบนะครับทุกคนตรงนี้ โอเคยินดีต้อนรับสู่กริมมันอ่านว่าบายหรือว่าอ่านว่าบี้วะ โอเค รู้สึกว่าวงเวียนนี่เยอะเหลือเกินนะครับ มีคนหนึ่งนะอยู่ตรงนู้นนะ โอเค ไกลอยู่ไกลอยู่ งานแค่นี้เองแบบ สามพัน ดอลนะท่านผู้ชม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวหน้านี่นะครับ โอเคตรงนี้ปะวะข้างหน้านู่นใช่ไหม โอเคเปิดไฟเลี้ยวเลย อึ๊บโอเคครับมาข้างหน้านี่เลยเนาะ ยังไงถึงแล้ว โอเค อ่ะส่งของครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นอีกภารกิจหนึ่งนะครับทุกคนโอเค โอเคครับ enter ไป โอเคครับงานนี้เราไปที่ลอนดอนนะผู้ชมครับก็ ดูซิว่าไกลไหมโอ้โหจากนี่นะทุกคน โอเคก็ไกลอยู่เด้อ เราจะเข้าที่ลอนดอนเลยนะผู้ชมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะประมาณสองคนเนาะ สตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน โอเคไป ไปเลยจ้า โอเคเอาออกไปเลย เราไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้ส่งไม้นี่หว่าใช่ไหม โอเค ไกลอยู่ไหมถามว่าไกลไหมก็ระยะทางก็พอสมควรนะครับทุกคน วิเสียงแต่คันนี้แปลกๆว่ะ นั่นน่ะเขาเล่นเองนะท่านผู้ชมเห็นไหม โอเคเฮ้ยรถมันซิ่งว่ะ เสียงแต่รถเราไม่โคตรแปลกเลย โอเค เราต้องหักเลี้ยวดีๆนะครับอายเขานะถ้าเราเลี้ยวไม่ดีนะ โอเคเราต้องมาฝั่งนี้นิดนึง เออสวยสวย นี่ฟอร์มเซียนเหมือนเรียนมาเว้ย โอเคมาทางนี้เนาะ เคลียร์รถไม่มีแน่นอนครับทุกคนไปยาวโลดครับยาวโลด ไปส่งไม้จ้า ส่งไม้ อ่ะไม่ใช่เมอร์เซเดสเบนซ์นะท่านผู้ชมทีนี้เราไปเอารถเขามานะ เหมือนไม่มีรถเป็นของตัวเองเลยอะ โอเคไป ห้ามเกินห้าสิบนะครับเอ้ยตรงนี้บอกห้ามห้าสิบตรงนั้นบอกสามสิบอะไรวะอ๋อสามสิบแล้วโอเค ทำไมห้ามเกินสามสิบโอเคเชื่อฟังเขาหน่อยก็ดีวะ โอเค ต้องหยุดรถก่อนนะถึงจะกดอะไรได้นะท่านผู้ชม เช่นเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าเข้าที่ option ดูนะครับ เอาเบรกก่อน โอเค อ่าเบรกไป เดี๋ยวเราจะมาที่ option ดูก่อน Audio ไปที่ อันนี้เป็นภาษานะไม่ลงภาษาไทยมันลงไม่น่าจะลงไม่ได้เป็น ยู เค เอา ยู เอส แล้วกันนะเป็นสำเนียง อเมริกา
Okay, here we go.
โอเค here we go พร้อมที่จะไปแล้วใช่ไหม
Time to hit the road.
อ่ะเปิดไปกันนะทุกคน เราจะได้ไม่เบื่อ ไป ลุยต่อครับท่านผู้ชม แต่ผมไม่ได้เปิดพวกที่มันพูดว่า speed เร็วเกินไปนะครับรู้สึกว่ามันน่ารำคาญ <laughs> มันมันมันจะบอกตลอดเลยคือว่าเราขับ แบบนั้นนะคือมันจะช้ามากนะท่านผู้ชม อ่ะลุยกันต่อท่านผู้ชม แล้วโหมดออนไลน์ก็
Keep right, and then continue straight on.
เนี่ยเป็นโหมดออนไลน์มันถนนมันโล่งจัดนะเหงา นะ
Go straight on.
โอเคโอเค เราจะขึ้นตรงนี้เราต้องลดความเร็วนะครับทุกคน อ่า โค้งอย่างหักศอกอะบอกเลยตรงนี้ถ้ามาเร็วๆรับรองว่ามันคว่ำแน่นอนอะผมบอกเลย โอเคโอเค โอเคครับเราจะตีนผีในเกมนี้ไม่ได้นะ ถนนโค้งเยอะเกิน โอเค อ่าสู้ไฮเวย์หกนะท่านผู้ชม เอ็ม หก อ่าเจอเพื่อนเราหรือเปล่านะครับตานี้นะ แต่ไฮเวย์เส้นนี้ผมว่ารถน่าจะวิ่งกันเยอะนะแต่ว่าไม่เจอสักคันเลย อันนี้เราจะมุ่งสู่ลอนดอนนะท่านผู้ชมครับ ลอนดอนผมว่าน่าจะมีคนเยอะอยู่นะ อ่ะเข้าเลนขวาเลยแล้วกัน
Go straight on.
ครับตรงไปเรื่อยครับทุกคน เพราะว่าระยะทางอีกไกล มันให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับ อเมริกาเลยผู้ชมมันเหมือนเหมือนกันเลยเนาะวิธีการเล่นนะครับแต่ว่าแมปแผนที่มันต่างกันถนนก็ต่างกัน นะ เฮ้ยเราเจอแล้วผู้ชมเราเจอเพื่อนร่วมทางแล้ว แต่ไม่เจอทางเดียวกันเลยเราเจอแบบทางสวนตลอดเลยเราอยากจะขับรถกับเพื่อนนะอเล็กนะ โอ้โหไม่ทักทายเราเลย เขารีบไปส่งที่ไหนวะนะ โอเค เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทางโค้งมันเยอะนะครับดูได้จาก จี พี เอส เราเลย โอเคเราไม่สนนะเรา เราตีนผีนะเราขับในอเมริกามาจนชินนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวผมจะโค้งตรงนี้ให้ดู คือถ้ารถโอ้รถปรับเลยเหรอมาช่างแม่งก็ไปกู้เงินมาไม่เป็นไร
Go straight on.
โอเคโอเค โอ้ดูดิดูดิ บอกเลยฮะโค้งหักศอกจริงๆนี่มีมีมีคว่ำอ่ะ โอเคผมต้องลดความเร็วตรงนี้นะ คือเบรกลมอ่ะมันมันมันกดตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมมันกดตรงนี้
Exit left.
มันเอาลงปุ๊บมันจะเป็นเบรกลมเลย โอเคครับเลี้ยวตรงนี้นะเป็นวงเวียนนะครับ ซึ่งจะไปสู่ถนน เอ็ม วัน นะทุกคนไฮเวย์ หมายเลขหนึ่ง ค่อยๆเด้อค่อยๆ เฮ้ยเริ่มมืดแล้วนะ โอเคฝั่งซ้ายถนนฝั่งขวาไม่มีนะครับออกเลย ไม่มีแน่นอนครับถ้าจะมีก็มีแต่คนเล่นนะ เฮ้ยเราเจอเพื่อนแล้วท่านผู้ชม เสียงแต่โคตรแปลกเลยคันนี้ เฮ้ยเขาบีบเราป่ะเมื่อกี้เออเขาบีบเราแน่เลยท่านผู้ชม เฮ้ยเจอแล้วนะ ส่วนนั้นมันเป็นอะไรวะคันนั้นนะ อ๋อมันไม่ได้เป็นอะไรมันจะมาไม่ถึงใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเรามีเพื่อนร่วมทางแล้วท่านผู้ชม ไปครับไปครับ เฮ้ย ใส่ไฟกับพริบไฟ มันไม่วิ่งวะ มันจอดรออะไรกันวะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกบ้างดีกว่าเนาะ นับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ ไอวีโคเหรอ ไม่เปิดไฟอุ้ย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  เฮ้ย ใจไปหน่อยทักทายเพื่อนนะทุกคน
Go straight on.
โอเคตรงไป ไปเรื่อยๆนะครับ สบายในรถบรรทุกนี่ ผมว่ามันดูโอเคนะมันดูหรูดีนะมันดูเป็นรถบรรทุกที่โอเคอะ โอ้คนเยอะมากครับมันมาฝั่งนู้นเยอะจริงๆนะเฮ้ยบางคนก็ขับรถธรรมดานี่หว่า เหมือนเมื่อกี้เป็นรถนำขบวนเลยอะ โอเค ตรงไปเรื่อยนะทุกคนเข้าสู่ลอนดอนนะครับ service นะทุกคน พื้นที่บริการนะครับอีกสอง อีกสองร้อยเมตร น้ำมันหมดแล้ว ลืมดูเลยลืมดู โอเค gas station ป่าวะเอาไม่ใช่ service อ่ามีที่พักรถด้วยนะ เฮ้ยอีฝั่งนู้นก็ใช้บริการเอ้ยไม่ใช่ดิ target เป้าหมายอะไรวะ ชื่อ target เลย โอเค คนละฝั่งเลยว่าเราเหงามากเลยอยู่ในฝั่งนี้นะผู้ชม ฝั่งขากลับเว้ยนี่ไงเฮ้ยมีรถพักรถด้วยนะ เซนไซเหรอ โอเค เติมไปก่อนดีนะไปกู้เงินมา อีข้างหน้าเรารู้สึกว่ามันจอดพักรถนะผู้ชม แล้วก็รอเพื่อนนะ โอ้ยห้าร้อยแล้วเหรอ หกร้อยแล้ววิน้ำมันแพงมาก โอ้โหล่อเป็นพันเลยผู้ชมเจ็ดร้อยแกลลอนเลยเหรอ อุ้ยแพงมากเลยนะเนี่ย เฮียบซาร์รถได้ เพื่อนยาก เขาทำอะไรนะ สงสัยเขาสงสัยเขาไม่อยู่นะผู้ชม ไปออกนี้เลยก็ได้เนี่ย ตรงนี้เป็นจุดพักรถนะครับซึ่งเราสามารถนอนได้เดี๋ยวดูนี่ว่าเราเราง่วงนอนยังยังนะ โอเคไปครับไป ปึ๊บโอเคเดี๋ยว mission นี้ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ mission นี้ก่อนแล้วกันนะถ้าเสร็จ mission นี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกัน part หน้าเนาะโอเคเราก็มาขับรถกันต่อนะครับทุกคน เกียร์เราสามารถดูกระจกได้เลยนะครับเราอยู่ฝั่งขวาเนาะโอเค ทางโค้งเยอะมากท่านผู้ชมตรงนี้มี speed นะครับคาเมล่าตรงนี้ มันต้องเป็นอีตู้แน่เลยท่านผู้ชมเห็นตู้ไหม ตัวนั้นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละแหละเดี๋ยวกันนะผ่อนกัน นี่แหละอีตู้เนี่ยตัวดีเลยนะ นี่แหละ speed camera ท่านผู้ชม ตัวจับความเร็วโอเคผ่านไปปุ๊บก็ลุยต่อครับ
Straight on.
โอเคท่านผู้ชมครับก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับทุกคน โอเคลอนดอนก็ตรงไปใช่ไหม
Go straight on.
โอเคแต่เราจะขึ้นทางนี้นะครับ ซึ่งโอเคมีเพื่อนเราด้วยนะตรงนั้นนะ เป็นไงดูมาขับไปนู่นละ มีแต่คนขาลงอ่ะไม่มีใครขาขึ้นเลยท่านผู้ชม โอเคค่อยๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็คงจะถึงนั่นแหละ เราก็มาไกลพอสมควรแล้ว มันน่าจะมีภารกิจส่งของข้ามประเทศด้วยนะผมว่า เก็บลอนดอนตรงไป แต่ก็ต้องไปยูเทิร์นนะครับไม่เชิงยูเทิร์นหรอกก็คือขึ้นไปตรงนู้นเนาะเพื่อจะไปทางขวานะครับ โอเค เปิดไฟเลี้ยวไปเลย เฮ้ยมันเร็วไปเร็วไป
Keep left, and then continue straight on.
โอเคให้เราชิดซ้ายนะครับ
Go straight on.
โอเคเข้าตรงวงเวียนเลย ลดความเร็วลง โอเคค่อยๆนะครับ โอเคค่อยๆค่อยๆค่อยๆ นี่ดูสิ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮีย วิเกือบละ แค่ดูมุมมองอย่างนี้แล้วไม่ถนัดเลยนะ โอเคไป ตรงนี้จะเป็นถนนธรรมดานะท่านผู้ชม อ่าจะถึงลอนดอนแล้ว <laughs> ทำไมลอนดอนมันเป็นชนบทแบบนี้วะ ตรงชานเมืองมันเหรอ โอเครถว่างรถโล่งมากครับท่านผู้ชม อ่ะ แล้วก็เลี้ยวข้างหน้าเนี่ยครับ ไม่มีผ่อนครับผมบอกเลยเหยียบอย่างเดียวนะครับ โอ้เกณฑ์ได้ไงเมืองลอนดอน โอเค ลอนดอนนะครับยินดีต้อนรับสู่ลอนดอน ก็เป็นเมืองหลวงนะท่านผู้ชมดูสิ เรามาถึงลอนดอนแล้วนะครับ โอ้นี่มีรถด้วยนะดูดิ บีบแตรไป
At the roundabout, take the second exit.
โอเคเราต้องเลี้ยวตรงนี้นะครับตรงวงเวียนนะครับทุกคน โอเคค่อยๆค่อยๆ
Exit now.
โอเค ถึงแล้วจ้าเขาบอก โอ้นี่คือลอนดอนท่านผู้ชม ดูสิครับ <laughs> ดูเสียงรถมันเลยแปด
At the roundabout, take the second exit.
โอ้ย โอเคเราถึงแล้วจ้าตรงนี้ ข้างหน้านี่นะครับทุกคน
Exit now.
โอเค โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ผมด้วยนะทุก
Keep left
คนถ้าชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันใหม่ในโหมดออนไลน์นะทุกคน
and then turn left.
โอเควันนี้เราก็เจอรถบรรทุกหลายลำเลยนะครับซึ่งก็ขับมาด้วย กันเนาะ
Here we are, safe and sound.
โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอ้อมรถแป๊บนึงคือเราจะเอาถุงออกเนาะเรามาส่งของที่ที่เป็น อ่าโซนก่อสร้างเนาะท่านผู้ชม อ่าโอเค จอด ถึงที่หมายโดยสันติภาพท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe ด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเนาะโอเค อ่ะดับเครื่องยนต์ก่อน โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย